อันดับหนึ่งในใจคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายคงต้องยกให้ Mommypoko ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานญี่ปุ่น เพราะเป็นทิชชู่ที่เน้นเรื่องความอ่อนโยนแบบสุดๆ ส่วนผสมของน้ำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และให้ความชุ่มชื้นโดยปราศจากส่วนผสมของแอลกอฮอล์ โลชั่นสีเติมแต่งและน้ำหอมจึงไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้อย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังผ่านการทดสอบเรื่องการระคายเคืองโดยเดิมสแกนเอเชียจึงทำให้มั่นใจได้ว่าปลอดภัยสามารถใช้เช็ดทำความสะอาดก้นเด็กได้บ่อยตามที่ต้องการ เนื้อผ้ามีคุณภาพนุ่มละมุนใช้ได้กับทุกสภาพผิวแม้ผิวบอบบางเลยค่ะ ทิชชู่เปียกที่มีเนื้อผ้าที่หนานุ่มเป็นพิเศษ ด้วยเทคโนโลยีถักทอเนื้อกระดาษรูปรังผึ้งเพื่อให้เก็บกักน้ำได้มากและทำความสะอาดได้หมดจด อีกทั้งยังปลอดภัยจากสารตกค้างและสารก่ออาการแพ้ ด้วยส่วนผสมของน้ำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปลอดแอลกอฮอล์น้ำหอมสารเรืองแสงฟอร์มาลดีไฮด์และพาราเบนพร้อมให้ความชุ่มชื่นด้วยสารสกัดจากวิตามินอีและอะโลเวราธรรมชาติ จึงไม่ทำให้ผิวแห้งตึงแม้ว่าต้องเช็ดบ่อย ไว้วางใจได้ด้วยการผลิตและทดสอบจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน จึงมั่นใจได้ว่าคุณได้มอบสิ่งดีๆให้กับลูกน้อยของคุณ ทิชชู่ที่มีความหนานุ่มราวกับสำลี ผลิตจากเยื่อกระดาษบริสุทธิ์ที่ให้สัมผัสอ่อนโยน และมีคุณสมบัติซึมซับได้ดีเยี่ยม โดยให้ความชุ่มชื้นแบบไม่ทำให้รู้สึกเหนียวเหนอะหนะตัว นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมจากธรรมชาติอย่างว่านหางจระเข้และวิตามินอีที่ช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นได้รับการทดสอบจากแพทย์แล้วว่าไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้หรือการระคายเคืองต่อผิวหนังของทารกแล้ว เพิ่มจุดเด่นด้วยกระดาษพิมพ์ลายหมีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแบรนด์ไว้เอาใจเด็กๆอีกด้วย อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ยอดฮิตที่คุณแม่วางใจสำหรับลูกน้อยที่ผิวบอบบางมาก คือรุ่นนี้จากดีนี่เลยค่ะเพราะเป็นสูตรออร์แกนิกที่ผ่านการทดสอบและได้รับการยืนยันจากแพทย์ว่าปลอดภัย มีเนื้อผ้าหนาแต่ให้สัมผัสนุ่มละมุนเป็นพิเศษ ทั้งยังผสมผสานไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ เจ็ด ชนิดและน้ำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทั้งปลอดภัยและช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวปราศจากน้ำหอมและแอลกอฮอล์และไม่ทำให้เด็กๆรู้สึกเหนียวเหนอะหนะตัวเลยค่ะ พีเจียนแบรนด์ที่ครองใจคุณพ่อคุณแม่มาอย่างยาวนานสำหรับสินค้าเด็กสำหรับทิชชู่เปียกก็เช่นกันที่ผลิตจากเยื่อกระดาษพิเศษให้ความหนาและนุ่ม มีความชื้นแบบพอดีทำให้ไม่เกิดการอับชื้น และยังปราศจากแอลกอฮอล์น้ำหอมสีและพาราเบนโดยผ่านการทดสอบที่ได้มาตรฐานจึงมั่นใจได้ว่าสะอาดและปลอดภัย เพิ่มความชุ่มชื้นและผ่อนคลายให้กับผิวด้วยสารสกัดจากคาโมไมล์สามารถใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพีเจียนจึงเป็นที่ไว้วางใจเพราะคิดมาดีแล้วเพื่อคุณและลูกรัก ทิชชู่เปียกที่ให้ผิวลูกน้อยของคุณชุ่มชื้นได้เสมอ ด้วยสารสกัดจากโจโจ้บ้าออยธรรมชาติ โดยปราศจากการเติมแต่งน้ำหอมแอลกอฮอล์และสารตกค้างต่างๆ ซึ่งเป็นสาเหตุของอาการแพ้ไม่ระคายเคืองด้วยน้ำที่มีค่า พี เอช ที่พอเหมาะสำหรับผิวอันบอบบางทุกอย่างผ่านการทดสอบการแพ้และระคายเคืองที่ได้มาตรฐาน และที่สำคัญเนื้อกระดาษผสมเนื้อผ้าสปูเลสที่มีความยืดหยุ่นสูงจึงเหนียวไม่ยุ่ยไม่เป็นขุยง่ายแถมยังนุ่มเพื่อผิวละมุนของทารกโดยเฉพาะเลยค่ะ ทิชชู่เปียกน้องใหม่ที่นอกจากจะอ่อนโยนแล้ว ยังมีเนื้อกระดาษที่ปลอดภัยที่ทดสอบแล้วว่าปลอดสารเรืองแสงที่อาจทำร้ายผิวได้ นอกจากนี้ยังให้ความนุ่มชุ่มชื้นทุกครั้งหลังใช้งาน พร้อมกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยสารสกัดจากธรรมชาติออร์แกนิกอย่างคาโมไมล์และว่านหางจระเข้ ปราศจากสารตกค้างและสารก่อให้เกิดอาการแพ้ เพราะไม่มีส่วนผสมของโลชั่นแอลกอฮอล์และน้ำหอมเนื้อกระดาษเหนียวและนุ่มเป็นพิเศษ ช่วยคุณทำความสะอาดผิวเด็กได้อย่างหมดจดเลยค่ะ ทิชชู่เปียกรุ่นนี้มีผิวสัมผัสที่นุ่มและอ่อนโยนด้วยเส้นใยแบบ สาม ดี Honeycomb และมีส่วนประกอบหลักของสูตรน้ำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมส่วนผสมของวิตามินอีที่ช่วยฟื้นฟูปกป้องเซลล์ผิวและยังมีอะโลเวราที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นแก่ผิวลูกน้อยอีกด้วย แถมทางแบรนด์ได้ทำการทดสอบด้านผิวหนังแล้วว่าปลอดภัย ไม่ระคายเคืองผิวที่สำคัญปราศจากแอลกอฮอล์ สารพาราเบน สารกันเสียและไร้สารเรืองแสงคุณพ่อคุณแม่มั่นใจหายห่วงได้เลยค่ะ สินค้าที่ได้รับการรับรองจากแพทย์ผิวหนัง และผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย.ว่าปลอดภัยมีความโดดเด่นตรงที่ใช้สารสกัดจากเมือกหอยซึ่งอุดมด้วยวิตามิน เอ ซี อี และน้ำแร่เซนทิกจากฝรั่งเศสเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น มีคุณสมบัติลดอาการระคายเคืองป้องกันไม่ให้เกิดผดผื่นคันและยังมีค่า พี เอช ที่สมดุลอีกด้วย นอกจากนี้เนื้อทิชชู่มีความหนานุ่มปราศจากแอลกอฮอล์ น้ำหอมและพาราเบน ซึ่งเป็นสารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้ ใช้งานได้อย่างสบายใจเลยค่ะ หากคุณกำลังมองหาทิชชู่เปียกสำหรับลูกน้อยที่ไว้วางใจได้ แบรนด์นี้เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่น่าสนใจค่ะ ด้วยเนื้อกระดาษที่หนาและเหนียว แต่นุ่มยิ่งกว่าด้วยการปั๊มลายรังผึ้ง ปลอดภัยด้วยส่วนประกอบหลักอย่างน้ำบริสุทธิ์ที่ผ่านการกรองและฆ่าเชื้อถึง เจ็ด ขั้นตอนไม่ระคายเคืองด้วยสารสกัดธรรมชาติของมังคุด เพื่อให้ความชุ่มชื้นจึงใช้ได้แม้ผิวที่แพ้ง่าย โดยผ่านการทดสอบการแพ้จากหลากหลายสถาบันนานาชาติ อีกทั้งยังได้รับการรับรองในเรื่องของบรรจุภัณฑ์ว่าปกป้องจากเชื้อแบคทีเรียจากเกาหลีอีกด้วยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด